เอ๊ะ ลูกแมวหายไปไหนแล้วล่ะ แล้วอย่างนี้ต้องหา ไม่มี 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 ตะเอ๋ เจอตัวแล้วสิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราสามตัวเกิดมาจากแม่ก้า เราตัวนี้ชื่อถุงเงิน ถุงทอง ถุงสตังค์ พวกเราสามตัวมีแม่ตัวเดียว คือตัวนี้ เดี๋ยวลองร้องสิ เมียว สงสัยอารมณ์บ่จอยเลย พวกเราชอบเล่นอย่างนี้กันเป็นประจำ บางทีก็เล่นอยู่ตัวเดียว เฮ้ย เหงาจะตายไป ก็ต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยสิ หวัดดีจ้า ให้ฉันเล่นด้วยคนได้หรือเปล่า อ๋อได้สิ เรื่องแค่เนี้ย โอเคเลย ปกติฉันจะโดนจับให้คน โดนจับ มาปล่อยกับเพื่อนๆใกล้ๆ แต่ฉันไม่ชอบเลย ฉันชอบปีนกล่องมากกว่า โชคดีนะจ๊ะทุกๆตัว